ลืมพี่ พระพุทธชินราช ของแท้ก้มหัวหายใจเข้าพุทธขอเชิญยาผู้เจริญพระพุทธชินราชนะครับที่พิษณุโลกนะครับวัดใหญ่เลยนะครับพามาตรงผมและให้พรนะครับ เยี่ยมมากสิ จบ ของแท้ ก็บอกก็ผมของจริงไงเขารู้ไปแล้วก็เขาเขาท่านมาเนี่ยเออเดี๋ยวเสียบางอย่างเสีย ชาติที่แล้วอ่ะ ตอนเขาสร้างพระพุทธชินราชกันบางคนรู้มาแล้วเนี่ย ตอนเขาสร้างอ่ะถือไปเรื่อยๆให้แฟนถือไปเรื่อยๆอ่ะตอนที่เขาสร้างพระพุทธชินราชกันน่ะสมัยกี่ร้อยปีเนี่ยพี่เป็นใครรู้เปล่า พี่เป็นคน โกยอิฐ โกยปูน อ้าวโอ้ยช่วยกันไหว้ช่วยกันโอดสร้างสร้างพี่อ่ะแล้วไม่เอาเงินเอาทองเป็นชาวบ้านที่อยู่ไกลๆแล้วมาช่วยร่วมสร้างองค์พระพุทธชินราช ที่วัดนั้นเลยเพราะฉะนั้นไปวัดนั้น ไปขึ้นธูปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานแล้วไปเช่ามาบูชาจบ ของแท้ แท้จัด ร่วมตัวเนี่ยผมเนี่ย เออทั้งตัวเลยผมเนี่ย ก็อยู่ในขั้นปู่ผมยกมือไหว้พี่อ่ะเพราะท่านซื้อมาเนี่ยทั้งตัวเลยมันเนี่ย จบนี่มีพันเก้าเองไปบูชามา เพราะนั้น
ผมต้องไปพิโลก
ผม เพราะนั้นเนี่ยผมทำอะไรพี่ไม่ได้ บอกอะไรพี่ไม่ได้ผมน้ำมนต์อะไรพี่ไม่ได้ พี่สูงกว่าผม ส่วนพี่ผู้หญิงไปทำตามนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกไป เดี๋ยวพอพอพี่เริ่มคลายเริ่มดีขึ้นรอบสองให้มาเดี๋ยวผมจะบอกบูชาอะไรผมเจอแล้ว แต่พี่เนี่ยวิทยาราช และที่สำคัญนะครับ ก็เสียบอกเกษตรชมเดียวไปเอา
จริงจริงจริง
ระวัง
เหนื่อย
ชอบคุยกันนะไม่เป็นอะไรหรอกฉันไม่เป็นอะไรหรอกนี่เขาคอยเตือนคอยตีนอย่าคิดชิบหายเออ
พ่อปู่ด่าเพื่อน
เออ
คิดแต่เหนื่อยเหนื่อย
อย่าคิดอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงจบแค่นี้แหละ อะไรนะ
อูทักว่าอะไรเมื่อกี้
ปู่ทักว่า เป็นอ่าพี่ระวังเรื่องเหนื่อยเรื่องหอบหืดตอนที่เป็นอยู่พี่เหรอเออ เราชอบคิดว่าตัวเองแข็งแรงใช่ป่ะคุยกับแฟนไม่แล้วไม่เป็นอะไรหรอกไม่เป็นอะไรหรอกใช่ไหม
ขู่เฉยๆข่มขู่ข่มขู่
คมคู่แกล้งก็อำกันคุยกันเล่นๆแต่จบ